ติด
เฮ้ย
เฮ้ย
ผี เจ๊เปาคุยกับผีได้ใช่ไหม เอ้า เดินผ่านเฉยไม่สนใจเราเลยเลย
ทุกคนสามารถคุยกับผีได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถึงดึก
Strong flashlight อือหือนี่แหละ strong แล้วเนี่ย
ไหนเนาะ ไหนวะ
อะไรครับเนี่ยนี่มัน strong แล้วใช่ไหมเนี่ย
เอ่อเอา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 สมุดไปคนนึงเจ๊เปาเอาสมุดแล้วก็ไฟฉายอันนึง เจ๊เปา
ไปเซ็ตกล้องก่อนไหมไป
ไปเช็ดกล้องก่อนไป
ก็นั่นแหละเอาเจ๊เปาเอาสมุด
แป๊บนึง ไหนอะกดนี้นะ
นี่ไฟฉายไฟฉาย
นี่สมุดอยู่นี่ไฟฉายอยู่นี่
โอ้ strong flashlight ก็ใช้ได้นะก็ strong ดีนะ
เอา
พอมันมืดๆแล้ว strong เลยอะ
เอา มาเลยมาเลยไอ้นู่นน่ะเครื่องวัด
เอาไม่เอาสมุดเหรอ
เอาไปเอาไปเอาไปเก็บสมุดมาด้วย
เครื่องวัดอุณหภูมิอยู่ที่ใครเด้อ
เออ ผมมีคาซีบอกครับ
ดำๆเนี่ยใครหยิบ
ลืมเอามาเหรอ
แมน
ยังวะ
เอาแล้วมันต้องมี quest วัดอุณหภูมิ
ไม่มีเป้ามาเลย
มันมีมันบอกว่า detector room with ten Celsius
ไม่ได้เอามา
เอามาแต่เราแต่เราเนี่ยเราเราใช้เราใช้ความเย็นเอา
ไอ้สีดำดำ
นี่มันไม่ได้เอามา
เราใช้ความเย็นเอาเออชั้นสองชัวร์ จากการสัมผัสได้น่าจะอยู่ชั้นสอง
เดี๋ยวปิดไฟก่อนนะไฟเดี๋ยวไฟมันตัด โอเค
ผีชื่ออะไร
แปลกอะ โอ้ยมีอีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ รูป family อ๋อโอเคน่าจะเป็นโรงเรียน
ห้องเด็กน้อยเหรอ ห้องเด็กน้อยก็อาจเป็นไปได้
ไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยกระดูก
เฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยเจอแล้วเหรอ
ไอ้ฟาร์เดมูน
ไหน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 
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เออในห้องเอ้านี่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 
โอเคกำลังเดินไป
มันเดินช้าจัง
เฮ้ยก้มลงถ่าย แชะโอเคชัดเจน
เราดูเราดูไอปากเราด้วยนะ
เดี๋ยว
ที่มือเขียนมา
ผีมันชื่อว่าอะไรนะเซ็ตกล้องยังเซ็ตกล้องเสร็จแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วในห้องน้ำมันนึง
ไปเลยเดี๋ยวมองเดี๋ยวมองไม่เห็น
เจ๊เปาอยู่ไหน
อยู่หลังเพื่อนเลยอยู่ตามพี่เดฟอยู่
โอเค อย่าไปไหนนะ
ไปอยู่แล้ว
วางสมุดไว้ตรงไหน
เนี่ยสมุดบางยังถืออยู่
อย่าเพิ่งยังหาผีไม่เจอเลยเนี่ย
เราต้องหาอุณหภูมิก่อนพี่เราต้องหา
ใช่หาอุณหภูมิแต่ว่าลืมเอามา
ไม่ไม่ไม่เราดูความเย็นจากไอปากเราได้
โอเคงั้นเราก็ต้องใช้ระบบเมนนวลที่สุด อ่าไฟดับแล้วนะ
เปิดได้ไหม
ไฟดับแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ปิดพี่ปิดเอง
เปิดไฟเยอะเกินเปิดไฟเยอะเกิน
พี่ปิดเอง
เอาเหรออ่าลงมาข้างล่าง
อ๋อเหรอ
มันเปิดได้ไหมคะ
เลยข้างบนตำรวจมาแล้ว
ตู้มันซ่อนได้ไหมคะ
ได้
เจ๊เปา
กดอะไรคะ ถ้ามีตู้มันต้องกดอะไรอ่ะ
ไฟหน้าทางเข้า
Are you here?
ไปกลับกลับไป ไปเอา
พี่ไม่สอนหนูเข้าตู้แล้วผีมาแล้วหนูจะแอบไงอ่ะ
เฮ้ยไฟไฟไฟตกไฟตกไฟ
Talk to me.
ชั้นล่างไฟตกชั้นล่างไฟตก
ปิดปิดเอง
ไม่ไม่ไม่ พี่
Talk to me.
พี่พี่อยู่ข้างบนกันผมไม่อยู่ข้างล่างพี่
ไปไปไปกลับรถก่อนกลับรถก่อน come back come back ปิดไฟก่อนไปด้วย
พี่อยู่ข้างบนกันผมมาอยู่ข้างล่างคนเดียว
Come to show me.
แกเอ็กเซนเอ็ก
โอเค
ไม่เจอไม่มีเลย
อยู่บนรถเราอยู่บนรถเราอยู่บนรถ
ชื่อว่าอะไรนะชื่อชื่อชื่อเนี่ย
ลินดาโรบินสัน
ลินดา พี่อยู่ข้างล่างนะผมอยู่ข้างบนโอเคนะ
เรียกชื่อเขา
ซาลาเปาดูเนี่ยตะกราฟขึ้นสูงจัก
ครับ
ลินดา
เนี่ยนะ
Show me.
โอน
ตอนนี้
ใจเย็น
ใครอยู่ข้างใครอยู่ชั้นบน
ผมผมผม
โอน
Come to show me.
ชั้นบนไม่เห็นเห็นแต่ เนมอยู่ชั้นล่าง
พี่พี่รอดูค่าสติพี่
หนูเดินชวน
ค่าสติใช้รถหนักๆ
โอเค
ค่า สติ
Sound and sensitive
เท่าเท่ากัน
เฮ้ยลินดา
สูงขึ้นมานิดนึง
Are you here?
ของ
เฮ้ยลินดา
ของโทนรถเยอะกว่า
โอเคงั้นจะอยู่ข้างบน Come to show me. Linda, are you here?
โต๊ะได้ไหม เขาบอกว่าทำ some activity ให้เขาโกรธ
You something
Do something.
Do something อย่าคลิป
ดูส
Do something. Linda, do something.
เออ
เออต้องเรียกนามสกุลค่ะ
เฮ้ยไฟไฟข้างล่างกระพริบไฟข้างล่างกระพริบ ไฟข้างล่างกระพริบพี่
ไม่พี่ข้างบนไม่มีเหี้ยอะไรเลย
Talk to me
แยกแยกกันต้องแยกกันเดิน
ต้องแยกกันเดินด้วยแล้วใครจะถ่ายรูปผีเนี่ย
มันบอกว่าต้องเป็นแค่คนคนเดียวเขาถึงจะมาเขาเป็นผีผู้หญิง
พี่พี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หาที่ซ่อนก่อน
เรียกชื่อดิเรียกชื่อเรียกชื่อ
แป๊บนึงพี่
เรียกลินดา
พี่แป๊บนึงผมหาที่ซ่อนก่อน เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจออะไร
อุณหภูมิห้องลด
อ่ะมันกราฟขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ห้องเจอช่อง
ห้องลด
เหรอ ไหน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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดูแล้ว
นี้ตรงนี้ตรงนี้
ห้องนี้เหรอ
ใช่
ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลยอ๋อใช่อุณหภูมิลดจริงด้วย
เย็นป่ะเย็นป่ะ
เย็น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 
พี่
แต่ว่าเราไม่มีเครื่องจับอุณหภูมิ
ใช่
เอ่อโทนโทน
Show me something.
เรียกชื่อเรียกชื่อ
เรียกชื่อไปเลย
ลินดา
ลินดาโรบินสัน
เต็มเต็ม
ลินดาลินดาอะไรนะลินดาอะไรนะ
โรบินสัน
โรบินสัน
ลินดาโรบินสัน show me something.
Come to kill me.
เย็นมากเย็นมากเย็นมากตอนนี้เย็นมาก
Come to kill me.
อุ้ยเลเวลสี่แล้วกราฟอีก
Come to kill me.
เออ
ครับเลเวลสี่
เรียกชื่อเต็มเต็ม
มันเริ่มโมโหแล้ว
มีมี
ชื่อเต็มเต็มยิ่งเลือกเรียก
ลินดาโรบินสัน show me.
แยกกัน
Where are you?
เดินแยกกันหน่อย
เดินแยกกันแล้วนะผมจะไปข้างบนเลยนะเพราะว่าข้างบน
ไปกระพริบ
แรงมาก
กระพริบ ไปกระพริบ
ไฟอะไรกระพริบ
ไปห้องกระพริบ
ห้องล่างใช่ป่ะ
เออ
โทนโทนเอาเอากล้องมาตั้งข้างล่างดิ
โอเค
ช่วยของ
วางอยู่
เออเดี๋ยว
เนี่ย
อยู่ข้างล่าง
ว่างเนี่ย
เดี๋ยวฝากไอ้เหี้ยนี่หน่อยเออ
พี่พี่มีอันนึงพี่มีอันนึง
นั่นแหละฝากไว้ก่อนของผมเต็ม
ลินดา talk to me.
และสามพี่เรียกอีกทีดิ
I love you ลินดา
เฮ้ย ห้าเลยอ่ะ
ขึ้นสี่เลยพี่พูดอีกทีดิ
สี่
โอ้โหขึ้นหก แล้ว
Fuck you ลินดา
หกแล้ว
เปลี่ยนกล้องไปรอเลย
อ้าวกดผิด
แล้ว
แล้วพี่ใหญ่มันดกพี่ต้องเรียกเรื่อยๆโอ้โหขึ้นแปดแล้วพี่
แล้วอ่ะ
แปดแปดมีมีโอกาสโชว์ตัวแน่นอน
แปดแล้ว drop ลงมาเหลือหก
พี่อยู่ข้างบนใช่ไหมหรือช่วงล่าง
พี่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ในห้องนี่แหละ
แสดงว่าผมต้องไปข้างบนใช่ไหม
ลด เริ่มลดแล้ว
ตำรวจแล้วพี่ต้องเรียกเรียกลินดาเยอะๆอ่ะ
ใหญ่
เอ่อโทนโทนโทนเราออกจากบ้านไปก่อนพี่พี่ขออยู่ตรงนี้คนเดียว ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งเข้ามา
ต้องอยู่คนเดียวผีมันถึงจะมา
ลินดา
อ๋อพี่เนมเจ็ดสิบเท่าผมแล้ว
ลินดา มี
เฮ้ยไฟกระพริบว่ะเนี่ย
ครับมันไม่ขึ้นนะกราฟมันยังขึ้น zero อยู่เลย
โอเคแสดงว่ามันเป็นมันเป็นผีที่หมายหัวผมไว้
มี Show it me. ใครมาวะ
พี่เดฟเดี๋ยวผม
บีบีบี
เฮ้ยเดี๋ยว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 เมื่อกี้เห็นอะไรแป๊บ
เงียบกริบเลยไม่มีสัญญาณเลย
ไหนวะ
ผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
ขอที่คุยหน่อย
ลินดา show it me อ่ะพี่เดฟพี่เดฟมานี่พี่เดฟ พี่เดฟอ่ะ
Where you go?
อืมไอ้ strong flashlight นี่ก็ strong จริง
ลินดา ลินดาโรบินสัน แมคโครโลตัส
ๆอะไรเนี่ย
ฮัลโหล
เลยอ่ะ
พี่ผมปักใจว่าห้องนี้มันเย็นนะแต่ผมว่ามันน่าจะเป็นห้องข้างบนที่เย็นด้วยไปห้องข้างบนกันไหม
กูเกิล
อ่ะนี่มันขึ้นมาแล้ว
พี่ว่า
ฮะ
หกหกหก
ห้องนี้ พี่ว่าห้องนี้
กี่ตอนที่พี่เดฟพูดอะไรอ่ะขึ้นมาหก นี่ยังไม่ drop นะ
เฮ้ยฮัลโหล girl
จีบสาว
อีกพี่อีกทีนึงพี่ drop ลงนะ
I know
แล้วอ่ะ อูมาแล้วพี่พูดเรื่อยๆพี่ keep talking พูดเรื่อย
Linda, I know you. Come here to me.
เฮ้ยห้องนี้ไม่ไม่ไม่เย็นแล้วอะ
บอกแล้ว
ไม่ไม่มันน่าจะเฮ้ยชัวร์ตามพี่เดฟ
ไหนวะ
ไม่ไม่มันต้องตามพี่เดฟแน่นอน
ๆเอฟตอนนี้ยังอยู่สามนะ drop ลงเหลือศูนย์ แล้ว
Show your face to me now now.
โชว์มีเลยพี่ให้มันโผล่ตัวมาเลย
ไปชั้นสองเถอะไป เดี๋ยวผมจะ support อยู่ข้างล่างเองกับพี่เนมพี่ต้องขึ้นไปชั้นสองแล้ว
มันคงไม่มารถบัสใช่ไหม
ห้องนี้ยิง
ไม่มาไม่มายังไงก็ไม่มา
Face to me Linda Linda.
เอ่อขอเปิดไฟห้องนี้ได้ไหม เพราะว่ามันมืดมาก
Come on girl Linda.
Show it me
เจ๊
เอา
Show me
มีอะไรเกิดขึ้น
Show me your fucking face Linda. วะ คืนไม่หายเลยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยคุณเดี๋ยวโดนแล้วเนี่ย
เอ่อ
มันบอกว่า get some paranoid activity มันจะต้องทำอะไรที่แบบให้ผีมันหงุดหงิดอะเรียกชื่อด้วยแล้วก็ get some paranoid
เดี๋ยวมีใครมาปิดประตูไหม
ไม่มี
แสดงว่า
พี่พี่เดฟลองปิดตู้แบบตึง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 แล้วก็เรียกลินดาได้ไหม
ไม่ได้
ขอหน่อย
ทำปิดประตูไม่ได้
เอ่อเดี๋ยวนะ แสดงว่าสมุดอยู่กับใคร
หมุดอยู่ที่เปา
Hello Linda.
เปาเปา เปาขอสมุดหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยมีอะไรจะบอกเมื่อกี้ได้ยินเสียงข้างบนตุ้ง
แล้ว
จริงเหรอ
แล้วแล้วแล้วเปาต้องเอาสมุดให้พี่ยังไงอะ
กดกดที่สมุดแล้วกด G
เออ Q แล้วก็ E
G G G G
E อ่ะ
Yeah, I'm here.
ไหนไม่เห็นมีเลย E แล้ว
G
Where are you?
กด G
พี่เดฟผมอยู่ข้างหลังพี่นะ
อ่า
เรียบร้อย
เออ
เดิน
Where are you? You.
แล้วพี่ขึ้นสาม
I will
Come to show me Linda.
พี่เดฟเดี๋ยวผมจะเอาสมุดไปไว้ข้างใน
Come to show me Linda.
ให้ปิดประตูอีกแล้ว
Come to show me.
ตัวเองอะ
Where are you?
Where are you? I will find you. Where are you?
I will be find you and I kill you.
เฮ้ย เฮ้ยประตู
Talk to me.
โอ้โหขึ้นแปดเลย
ปีศาจ ประตูปีศาจประตูปีศาจ
เหรอ
กดปิดเหรอ
ใช่ใช่
แปดแล้ว
ชั้นล่างชั้นล่างประตูปีศาจเลยเมื่อกี้
มันเป็น poltergeist หรือเปล่าวะเป็น poltergeist หรือเปล่าวะ ปิดขยับของได้อะ
ประตูปีศาจเลยเมื่อกี้ ประตูนี้เมื่อกี้ผมจะเข้าประตูนี้มันปิดใส่ผมเลย
Come to show me
เนี่ย
Linda.
You dude, dude, come on.
ถึงแล้ว
Come on.
นี่ขึ้นไปแปด
Come on. Come on.
โอ้เยอะมากเยอะมาก
Come to show me.
ห้องนี้เย็นๆว่ะ
เย็นมากเย็นมากพี่ห้องนี้
ลินดา I love you Come on babe.
<laughs>
สงสารผีเหลือเกินเหลือเกิน
ไม่ได้เดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมมา
เดี๋ยว
เออกล้องกล้องอีกตัวนึงอยู่ไหน
กลับ กลับไปตั้งหลักก่อนนะ
ไหนวะ เออ
นี่ไงห้องผู้หญิงไงลินดา
เฮ้ย
ผีผี
เฮ้ยไฟปิดเปิดเว้ย ห้องนี้ห้องนี้
ไหนวะ
ห้องที่ผมอยู่
ห้องนี้ห้องนี้น่ะเย็นแต่ว่าผีอยู่ทางนู้นใช่ไหมเฮียเจ๊เจ๊ผีอย่างนู้นใช่ไหม
เออยืยืนข้างในอ่ะฝั่งเดินไปเลยที่ไม่ใช่ห้องเจอ่ะ
ไม่สิ
งั้นเดินตรงไปแล้วนะจะเปิดประตูห้องนี้แล้วนะ
แล้วกล้องอีก กล้องทำไม
Come on baby ลินดา where are you?
ตรง ข้างนอก เจ๊ขอไปดูกราฟก่อนแป๊บนึง กราฟนิ่งมากครับทุกคนตอนนี้
เฮ้ยเทอร์โมมิเตอร์ขึ้นสองห้องผม ไฟกระพริบเองด้วย
สี่ครับตอนนี้
เทอร์โมมิเตอร์ขึ้นสองขึ้นสองห้องผม
ลบสองอ่ะ
ขึ้นสองขึ้นสองขึ้นสองขีด
ดาวดาว
แล้วไฟกระพริบด้วย
Why you don't show your face to me?
เอาว่ะไม่เจอเฮียอะไรเลยครับท่านผู้ชม
โหนี่ ห้องอีกตัวนี้นี่
<laughs> ไม่เจออะไรเลยนะครับท่านผู้ชมพูดจริงๆ
ตอนนี้สถานะพี่เดฟเอ่อค่าสติอยู่ที่สี่สิบเก้า
อ้าว
กูกลับแล้ว
โอลิอยู่สามเจ็ด
ของใครอยู่สามเจ็ดนะ
เอ็มอยู่สามสิบเจ็ด โอลิเหลือสามหกแล้วครับ
อ๋อผมเหรอ
ห้าอือฮึ
พี่เดฟขอเครื่องขอเครื่องพูดหน่อยดิ
ในอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ถ้ามันไม่ตอบ spirit box มันก็ไม่ตอบนะพี่
อะไรละอีสมุดอ่ะ
อ่าแล้ว แล้วยังยังยัง แล้วโทนโทนกับพี่เดฟออกไปข้างนอกเลยเดี๋ยวผมจะลองคุยกับมัน
ได้พี่เนม
ทำไมไอไอไอกล้องอีกตัวหนึ่งกล้องที่สองพี่พี่ไปวางไว้ข้างนอกตรงระเบียง
นี่นี่กล้องกล้องที่สองพี่พี่จะเอามาจ่อที่พี่เลยเพราะว่าตอนเนี้ยในห้องเนี้ยมันมันขึ้นสองขีดใช่ป่ะ Keep on your side ลินดา
พี่ตอบอะไรนะ
อืม ไฟ
Talk to me
อ่าตัว E ใช่ไหม
เจ๊เจ๊อ่านให้ฟังหน่อยเจ๊เจ๊
ไหน
ไหนวะ
เนี่ยอ่านอันนี้ให้ฟังหน่อยอันที่สี่เนี่ย
Talk to me
ไม่ใช่ได้ไง
อันที่สี่
ที่สี่
Show me
Have the member team Royal Business of God แสดงว่ามีผีติดต่อหนึ่งในหนึ่งในทีมของเราแล้ว
เตรียมกลับมาได้แล้วเหลือยี่ห้าแล้ว
คือเมื่อกี้ที่ ที่มันพริบพริบอ่ะ
แสดงว่ามันเป็นผีที่ไม่ใช่ผีดุร้ายไม่ใช่ผีอะไรเลย
คือผีคนเนี้ยมันจะกล้าออกมาในเมื่อคนอยู่คนคนเดียว ซึ่งถ้ามันมีสองคนอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกัน มันจะไม่กล้าออกมา
เฮ้ยเมื่อกี้พี่ออกจากห้องมามันขึ้นสูงจังวะ
แล้วปิดประตู
เฮ้ยห้องห้องนู้นไฟไฟกระพริบห้องนู้นไฟกระพริบ
ให้เป้าเข้าไปไหมเมื่อกี้ไฟกระพริบในห้อง
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้ไฟกระพริบ
เราไปห้องนั้นเลย
ต้องเข้าไปคนเดียว
เออเราไปห้องนั้นให้เปาไปใช่ไหม
ไม่ดิ ไฟกระพริบทั้งบ้าน กระพริบทั้งบ้าน
ไม่
กระพริบทั้งบ้านเลยจ้า
ไม่เปาเห็นแค่ห้องนั้นห้องเดียวกระพริบห้องอื่นไม่นะ
ทั้งบ้านเลยทั้งบ้านเลย
โอเคหยุดออกล่าแล้วแสดงว่ามันน่าจะเป็นแม่ปะ
ออกล่าตอนอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่
ดูดิ แม่
เนี่ยกล้องที่ตั้งเอาไว้อะมันมีสองใช่ป่ะ
แล้วทุกคนก็ไปกัน
แม่ไม่ก็หวาดอ่ะเพราะว่ามันก็อยู่คนเดียวอ่ะ
กล้องที่สองมันวางมันวางไว้ตรงระเบียงหน้าบ้านมันไม่ได้ค่อยมีประโยชน์อะไรเลยนะ
กล้องตัวเนี้ยไม่ติด เฮ้ยไม่ใช่ดิกล้องตัวนี้ดิไม่ติด
เฮ้ย
เฮ้ยไหน
ยังวะ
ไหน
เอ้ยเอ้ยโอ้ยไม่ทันเอาใหม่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 
โทษกลับที่ได้แล้ว
ไม่ผมถ่ายไม่ติดต้องกูต้องถ่ายให้ติดเยี่ยมติดแล้วไปแล้ว
ล็อกล็อกล็อก
ล็อกใช่ไหมโอเค
พี่พี่โดนโดนพี่โดน
เฮ้ยมันเอาผมมันมาเอาผม มันมาเอาผมเรียบร้อยผมตาย
กลับกลับกลับ พี่เดฟพี่เดฟพี่เดฟไปนั่งไปนั่งไปนั่งมองหน้าโทนหน่อยพี่ นั่งมองหน้าโทนหน่อย อ่าอ่านั่งทับไปเอ้ยนั่นแหละ
เออนั่นแหละ <laughs> อย่าลืมเอาอย่าลืมเอากล้องอย่าลืมอะไรกลับไปด้วย
นั่นแหละ
เฮ้ย
ต้องค้นกลับแล้วไม่ต้อง
เอาเอาของกลับไปก่อนเอาของกลับไปด้วย
ไม่ต้องค้นกลับมันจบเกมแล้วมันจะเอากลับให้เองแต่ถ้าว่าโทนตายของที่โทนซื้อมาจะหายหมด
<laughs> ผีคือผี
แล้วไม่เอากลับแล้วมันจะมีรูปถ่ายได้ไงเดี๋ยวขอเช็คก่อน
กดเจกดเจ
โอเค เจอผีได้แล้วทีเนี้ยประเด็นคืออันที่สามมันบอกว่า
เอ่อ
ไงห้อง สิบองศาสิบเซลเซียส
ไม่ได้เอาอันนั้นมาจบแล้วภารกิจนี้จบแล้ว
เออเดี๋ยวเอา freezing ก่อนนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งนะมันต้องมี freezing หนึ่งแล้วก็มีอะไรอีกนะแล้วกำหนดผี
อืม
หลอกล่าตอนอยู่คนเดียว
น่าจะเป็น Mare ไม่ก็
อืม
Wraith
ไอ้เจ้า
ลองลอง ไม่ขึ้นไม่ขึ้นสูง
ไง
ไปผมตอบ
เอา
Yurei แล้วเรียบร้อยไปบิน
โอเค สมุดเก็บหลักฐานมันอยู่ไหนอะอีอีออกอีไปเจออกไหนอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันกลับมาหาเรา
สมุดเก็บหลักฐานปกติมันจะต้องจดใช้
ทำไมของผมไม่ขึ้นยูเลอ่ะของผมขึ้นไอ้พวกแบนฮีพวก ไอ้เนี่ย มีพวกสปิริตอ่ะของผมขึ้น